สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับตามห้อยอีสาน Channel นะครับมื้อนี้นะครับกะมาติดตามเรื่องผักหวานอีกนะครับเนาะมื้อนี้นะครับก็สิพาไปเบิ่งนะครับอ่ากรณีที่เอาเฮาเอาตะกร้านะครับครอบไว้นะครับอ่าซึ่งผมได้ครอบไว้หนึ่งปีนะครับบางต้นนะครับบ่ได้เปิดก้นตะกร้าออกเลยนะครับว่ามันเป็นจังไดเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะบ่พลาดวิดีโอถัดๆไปเนาะครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยครับผมด้านหลังครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็สิมานะครับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับว่าไอ้ตะกร้าที่ผมครอบไว้นี่นะครับมันดีจังไดเนาะนะครับเราบางบางตะกร้านะครับผมเอาก้นตะกร้าออกแล้วนะครับบางบางบางต้นเนี่ยผมยังบ่ทันเอาออกนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิเอาออกให้เบิ่งนะครับว่ามันเป็นจังไดเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งก่อนที่ผมเอาออกแล้วเนาะนี่ครับอันนี้ตัวอย่างนะครับเนาะนี่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับเนาะปรับกล้องนะครับ นี่ครับผม <coughs> อันนี้คือเอาก้นตะกร้าออกแล้วครับเนี่ยสังเกตเบิ่งนะครับเนาะนี่เห็นบ่นี่เอาออกแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นจังซี่นะครับนี่เอาออกแล้วนะครับเนาะนี่แบบนี้นะครับมีอยู่สู่หลุมนะครับมีอยู่สู่ตะกร้าอันนี้ผมเอาผ้าสแลนนะครับนี่นะผมปรับกล่องจักหน่อยครับผมอันนี้บ้านเอาออกนะครับเสียออกให้เบิ่งมานี่นะครับนี่อันนี้ก็เอาออกแล้วนะครับนี่เห็นบ่นี่นะครับนี่นั่นนะครับหนึ่งปีนะครับนี่นะครับนี่หนึ่งปีเนาะนะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับเสียออกให้เบิ่งประมาณสักอ่าสี่หาตะกร้าเนาะครับเนาะว่ามันเป็นยังไงเนี่ยครับแถวนี้บริเวณนี้ผมบ้านออกบางต้นเขาออกแล้วนะครับเนาะนะเดี๋ยวผมตั้งกล้องใหม่ก่อนครับผมอ่าตัวนี้นะครับเราก็เลือกต้นนะครับเนาะลองเอาต้นนี้เบิ่งก็ได้ครับผมเนี่ยใกล้ๆให้ละเดี๋ยวผมตั้งกล้องน้อยนึงเนาะนะครับเนาะอ่าลองมือตัวนี้นะครับเนาะเขาจะเอานะครับตัดเอาวงก้นตัวนี้ออกนะครับเนาะก้นตัวนี้ออกเพื่อที่จะให้รับแสงอีกน้อยนึงบัวก่อนก็มีนะครับมีแค่นี้ครับผมเป็นกรรไกรเนาะรุ่นนี้หนาจักหน่อยครับผมรุ่นหนาจักหน่อยเนาะกระหนีบเลยครับผมนี่ครับหนีบขอบตัวนี้ออกเลยครับผมนี่หนีบง่ายๆเลยครับนี่นะครับเนาะหนีบจังสีเลยครับผมถ้าตะกร้ามันตากแดดโดนมันก็จะกรอบก็ดีหนีบง่ายเนาะครับเนาะแต่ถ้าอยู่ในร่มมันมีร่มจักหน่อยมันก็สิทนได้โดนอยู่เดียวนะครับนี่ครับดึงออกมานี่ครับ นี่เห็นป่ะครับเนี่ยผมเอาให้เบิ่งเนาะเป็นยังไงครับผักหวานเฮา นี่นะครับเนาะเห็นบ่ นี่นะครับใบใหญ่นะครับเนาะนี่เดี๋ยวผมเอาออกให้เบิ่งด้วยกันเลยนี่ตะกร้า นะนะครับเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ เห็นบ่ครับตะกร้าผมนี่อ่าเห็นบ่นี่ครับ อันนี้ผมปลูกแบบเอาถุง นะครับอันนี้ก็คือเอาตัดตัดตะกร้นออกกับก้นหลุมหน่อยนึงลงหน่อยนึงครับเนาะก้นหลุมลงหน่อยนึงแล้วก็เอาถุงว่างเลยนะครับ ถุงเอาตะกร้นออกนะครับบ่ต้องเอาเอาถุงออกเพราะว่าเบ้ามันจะแตกเนาะ แบบนี้ก็ต้นงามนะครับเห็นบ่นี่ ที่เขาอาจจะออกหญ้าออกหน่อยนึงครับผมหนีบออกเลย นะครับนี่ เห็นบ่ แต่งออกจักหน่อยครับ แค่นี้เขาก็เอาตะกร้ามาครอบไว้คือเก่าครับผม ตะกร้ามาครอบไว้คือเก่าแบบนี้ครับผมนี่ นี่นะครับถ้าไม่อยากถ้าย่านเนาะหมามาเตะหรือ อ่าตะกร้ามันอาจจะล่มพัดเท่ากับหาใหม่มาซักไว้นะครับซักอ้อมไว้นะครับจากสามหลักกับกระยูแล้วนะครับเนาะ แล้วไปเบิ่งอีกต้นนึงครับ ตรงใกล้ๆกันนี่แหละนะครับนี่ นี่เอาต้นนี้แล้วกันครับเนาะตะกร้านี้แล้วกันครับผมเนี่ย มึงอันนี้มันจนสอดออกแล้วนะครับเนาะ จนใบมันสอดออกนะครับ หนีบเลยครับ หนีบสองมือมันจัง เฮ็ดง่ายนะครับเนาะ แบบนี้เลยครับ ครับตะกร้าเขาซื้อมาของผมซื้อมาตะกร้าแล้วเก้าบาทนะครับเนาะอยู่ร้านทุกอย่างเก้าบาท นะครับบางคนอาจจะซื้อได้ยี่สิบบาทนะครับแต่ผมซื้อได้เก้าบาท แบบนี้ครับ อ่าเห็นไหมครับ ที่นี่เขาเอาตะกร้าออกให้เบิ้ง นี่เห็นไหมครับต้น ผักหวานงามบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่นะครับเนาะนี่ เขากับแตง หนีบหญ้าออกข้างๆออกครับ นี่ นี่ ถือว่างามเห็นบ่ครับผมกับปลูกง่ายๆนะครับเนาะ เนี่ยนะครับบ่ได้เอา เอาบ่ได้เอา ถุงออกได้ครับเห็นบ่ง่ายๆเลยน้ำก็บ่ได้หดนะครับ ดินนะครับแกนคักครับเนี่ย นะครับบ่ได้หดน้ำนะ เขาก็งมไว้ที่เก้าบาทครับ แค่นี้ครับผมนี่เห็นบ่ครับ ตะกร้านะครับในช่วงแรกนี่มันจะซอยในเรื่องของบ่ให้ผักหวานโดนแดดจนเกินไปนะครับ บ่ให้ผักหวานโดนแดดจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าโดนแดดคักๆใบมันจะเหลือง นะครับใบมันจะเหลืองนี่ครับเห็นบ่ปีหนึ่งพอดีครับจังเอาออกเนาะถ้าผู้ใดหาตะกร้าตะกร้าเป็นเป็นไว้ ตะกร้าไม้ไผ่ก็ได้นะครับเนาะก็ดีคือกันนะครับ ก็ดีคือกัน เขาอาจจะครบปีนึงเขาตะกร้าไม้ไผ่ออกโดยไม่ต้องไม่ต้องตัดนะครับแล้วก็เปลี่ยนตะกร้ามันก็ได้นะครับเนาะไปเบิ่งอีกสักต้นนึงนะครับเนาะ ใกล้ๆกันนี่แหละครับ ติดเมื่อสุดต้นนะครับผักหวานผมนี่นะครับเห็นปะ ฮะผมตั้งกล่องหน่อยนึงเนาะนี่นะครับ ที่นี่เขาก็หนีบเลยครับผม หนีบ ตะกร้าว่างไว้ซื่อนะครับเนาะ ฮอดบ่ได้เอาไม้ซัก นะครับ มันก็เลยติง เพื่อบดบังแดดนะครับ นะครับ เป็นพี่เลี้ยง ถือว่าเป็นพี่เลี้ยงในช่วงแรกให้ผักหวานนะครับ แล้วก็เราก็ต้องปลูก อ่า พี่เลี้ยงไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ ก็อย่าปล่อยให้มันมีแต่ตะกร้านะครับ ต้องมีพี่เลี้ยงนำนะครับ นี่นะครับ เอาออกก็จะเป็นจั่งซี้ครับ นะ นะครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆนะครับ บัดนี้ก็ ครบรอบปีก็ประมาณพฤษภาครับ อีกเดือนสองเดือนนี่แหละนะครับ ประมาณครบปีบันไดนะ เพราะว่าปลูกช่วงฝน นะครับ เอาในนะครับ ในมาเพาะแล้วก็เอามาลงถุง ก็แค่นี้ครับผม ง่ายๆเลย นะครับ นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ใบมันจะคนละแบบเลยครับ กับที่เขาปล่อยแบบบ่มีตะกร้า นี่ครับผม แค่นี้นะครับ ข้างในเข้าไปบ่ได้ครับ มีแตนนะครับ ตอดผมเมื่อกี้ครับ อยู่ต้นนั้น ตะครบนี่ครับ มีเมื่อกี้มีแตนอยู่ข้างในนี่ ใส่ผมเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งข้าง ข้างผลครับเนาะ ตัวยางอ้อมครับผม แตนตอดผมเมื่อกี้ครับ ใส่ขอมือเลย นะครับ นี่ป้านี่ก็ปลูกวิธีเดียวกันหมดนะครับ อ่า เอาอีกจักต้นสองต้นนะครับเนาะ นี่ เอาต้นนี้ซะ เราตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับผม ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง นี่นะครับผมนะ ตัดครับ ตัดด้านบนออกครับ ช่วงแรกก็เป็นพี่เลี้ยงนะครับเนาะ แต่อย่าลืมปลูก อ่า พี่เลี้ยงไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่า ผักหวานมันกะ เหมือนกับมันหากินนำรากของพี่เลี้ยงนำนะครับเนาะ ซึ่งตะครบนี่ก็รากมันจะเป็นแบบรากลอยๆนะครับ รากเป็น เป็นดางแหนะครับ นี่ครับ อ่า เปิดให้เบิ่งครับนะ เห็นบ่ครับ งามบ่เพียนะครับ เนี่ย ถือฝนอีกทีนึงก็ยืดครับผม ถือฝนอีกทีนึงก็ยืด เนี่ย นะครับ บ่ได้รดน้ำนะครับ ก็เอาขึ้นไว้คือเก่านะครับเนาะ แค่นี้ครับผม วิธีปลูกผักหวานปลูกง่ายๆครับ จั่งใดก็ได้ครับ อย่าให้รากมันได้ อย่าให้รากมันขาดนะครับเนาะ แล้วก็อย่าเคลื่อนมันดู นะครับ เป็นไปได้นี่ เราบ่ต้องปลูกใส่ถุงก็ได้นะครับเนาะ เอาเป็นถั่วงอกนะครับ เม็ดเท่าถั่วงอกเนี่ยครับ ต้นกล้าแบบ เท่ากับถั่วงอก เราเอาปักลงดินเลยจะดีมากครับ รากจะเดินดีมากๆเลย นะครับ เพราะว่าไอ้ อันนี้ผมใส่ถุงแต่ว่าปลาข้างในครับ ผมใส่แบบถั่วงอกมาปักลงดินเลยเนี่ยตัวนี้ ตะกร้านี่บ่ได้เปลี่ยนจักเที่ยครับนี่ บังเอิญว่าพี่เลี้ยงมันใหญ่พอดีพอใหญ่ปุ๊บนี่นะครับมันก็เป็นฮ่มพอเป็นฮ่มนะครับตะกร้าเฮากะบ่โดนแดดบ่โดนแดดมันกะบ่พังเร็วบ่ผุเร็วนะครับเนาะ อันนี้เอาออกบ่ได้ครับผมมีแตนนะครับอยู่ต้นนั้น ต้นตะครบนะครับผมมีแตนเฮ็ดบ่ได้นะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอแลกเปลี่ยนเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ถ้าวิดีโอนี้นะครับเนาะมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง นะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะบ่พลาดวิดีโอ ที่ผมจะอัปโหลดในลำดับถัดๆไปนะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ